นิยายเรื่อง ปฏิบัติการรักลูกสาวเจ้าพ่อ พลอยชมพูหอบของพรุงพรังเดินเข้าบ้าน หลังจากที่ไปช้อปปิ้งกลับมาพร้อมกับกุหลาบพี่เลี้ยง เห็นบิดานั่งอ่านหนังสืออยู่ภายในห้องรับแขก หล่อนจึงรีบเข้าไปกอดประจบ รักป๋าที่สุดในโลกเลยค่ะ คุณอาถรรพ์ละมือจากหนังสือ เอื้อมมือมาเขย่าศีรษะของบุตรสาวเบาๆอย่างเอ็นดู ประจบป๋าจะเอาอะไรอีกล่ะลูก เขาถามทีเล่นทีจริง เปล่าค่ะ แต่พลอยรักป๋าจริงๆนะคะ พลอยชมพูรู้ว่าหล่อนไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณอาถรรพ์แต่หล่อนก็รักเขาโดยไม่ตะขิดตะขวงใจ เพราะว่าคุณอาถรรพ์เป็นผู้ชุบชีวิตของหล่อนขึ้นมาใหม่ จากเด็กกำพร้าที่ไม่มีอะไรเลย และเขาก็รักและเอ็นดูหล่อนจากใจจริง พลอยชมพูเชื่อเช่นนั้น เพราะดูจากการที่เขาตามใจหล่อนทุกอย่าง และให้ทุกอย่างที่หล่อนต้องการ ป๋ารู้แล้วล่ะ และป๋าก็รักลูกเช่นกัน หนูเป็นชีวิตของป๋าเลยทีเดียว คุณอาถรรพ์หันมากอดร่างบางไว้ หลังจากที่วางหนังสือ พลอยชมพูจึงเงยหน้าขึ้นมองล้อๆ ป๋าพูดอย่างนี้ ถ้าพี่เดชามาได้ยินเข้า คงเสียใจแย่นะคะ ไม่หรอก เขาโตพอที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว เขาหมายถึงลูกชายแท้ๆ ที่เกิดจากเขาและภรรยาที่เพิ่งจะตายจากไป ไปช้อปปิ้งได้อะไรมาบ้างล่ะลูก ชายสูงวัยเปลี่ยนเรื่องถาม ก็พวกเสื้อผ้ารองเท้า แล้วก็กระเป๋าอีกตามเคยนั่นแหละค่ะป๋า หมดไปเป็นแสน ประโยคสุดท้ายคนพูดทำหน้าแย่ๆ ซื้อไปเถอะลูก ป๋ามีเงินจ่าย ขอให้ลูกสาวของป๋าสวยก็พอแล้ว คุณอาถรรพ์พูดยิ้มยิ้ม ก็ป๋าใจดีอย่างนี้นะสิคะ พลอยถึงได้เหลิงใช้เงินไม่รู้เรื่อง พลอยชมพูแกล้งว่าตนเอง ป๋าไม่ว่าหรอก เงินป๋ามีมาก จนชาตินี้หนูจะซื้ออะไรก็ได้ คุณอาถรรพ์พูดถูก ทุกวันนี้ฐานะของเขาอยู่ในขั้นมหาเศรษฐีติดอันดับของโลกทีเดียว แต่ถึงแม้ว่าพลอยชมพูจะอยู่อย่างสุขสบายเช่นไร หากแต่หล่อนก็ไม่เคยลืมชาติกำเนิดของตัวเองเลย พลอยขอขึ้นไปลองเสื้อผ้าก่อนนะคะ แล้วพลอยจะใส่ลงมาให้ป๋าดูค่ะ ไปเถอะ คุณอาถรรพ์มองตามร่างบอบบางของลูกเลี้ยงไป ด้วยประกายตาที่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ภายในนั้น หากแต่พลอยชมพูไม่มีวันที่จะอ่านมันออก กุหลาบ เธอมาช่วยฉันดูหน่อยสิ ว่าชุดไหนมันจะเข้าท่าบ้าง พลอยชมพูเรียกพี่เลี้ยงที่คอยติดสอยห้อยตามหล่อนไปทุกหนทุกแห่ง คนสวยอย่างคุณหนูใส่ชุดไหนก็สวยทั้งนั้นแหละค่ะ กุหลาบพูดจากใจจริง หล่อนมองว่าคุณหนูของหล่อนสวยเสมอ และพลอยชมพูก็เป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่าผิวพรรณ ถึงแม้ว่าหล่อนจะมาจากสลัมก็ตาม หล่อนกำลังอยู่ในวัยที่สดใสและไร้เดียงสา และค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดีเสมอ น่ามาช่วยฉันดูหน่อย พรุ่งนี้ฉันจะได้ใส่ไปออกงาน พลอยชมพูจูงมือพี่เลี้ยงเข้าไปภายในห้องอย่างขยันขยอ ชุดนี้เป็นไง พลอยชมพูถามเมื่อสวมชุดราตรียาวสีดำที่แขนทั้งสองข้างมีเพียงลูกไม้เส้นเล็กๆน่ารักคล้องอยู่เผยให้เห็นผิวขาวช่วงหัวไหล่ขาวนวลเนียนหุ่นโปร่งบางของหล่อนยิ่งดูเย้ายวนตาเมื่ออยู่ในชุดราตรียาวรัดรูปเช่นนี้ สวยมากเลยค่ะคุณหนูถ้าคุณหนูทำผมซะหน่อยนะคะคุณหนูก็เป็นนางฟ้าดีๆนี่เอง กุหลาบชมเสียจนออกนอกหน้าทำให้คนถูกชมหน้าแดง ชมมากไปหรือเปล่าจ๊ะกุหลาบ พลอยชมพูพูดยิ้มเขินๆ กุหลาบพูดจริงๆนะคะไม่เชื่อพรุ่งนี้ก็คอยดูนะคะทุกคนจะต้องมองคุณหนูเป็นตาเดียวแน่เลยค่ะ ถึงอย่างนั้นเชียวหรอพลอยชมพูยิ้มอายๆจริงๆนะคะคุณหนูน่ะเหมือนนางฟ้าไม่มีผิดเลยล่ะค่ะพอแล้วจ้ะเดี๋ยวฉันได้เหลืองตายกันพอดี งานเปิดตัวแสดงเพชรและอัญมณีได้ถูกจัดขึ้นภายในโรงแรมที่ดังที่สุดของเมืองไทยทีเดียว แขกที่เข้าชมมีทั้งชาวไทยและต่างประเทศเป็นหมื่นๆคนได้แต่ก็มีเจ้าหน้าที่อารักขาหลายร้อยนายเช่นกัน เพราะงานนี้มีเพชรราคาหลายพันล้าน พลอยชมพูเดินควงแขนมากับบิดาของหล่อนด้วยชุดราตรีสีดำกลับผิวของหล่อนให้ดูขาวเนียนตา สายตาหลายคู่ต่างก็มองมายังหล่อนด้วยความสนใจ รวมทั้งสายตาคมกริบคู่นั้นที่มองมาจากมุมหนึ่งของงาน เขาสนใจทั้งตัวหล่อนแล้วก็บิดาของหล่อนเพราะคุณอาถรรพ์เป็นคนที่ทางราชการกำลังจับตามองอยู่ คนเยอะจังเลยค่ะป๋าพลอยชมพูพูดกับบิดาของหล่อน มันก็เยอะอย่างนี้แหละลูกงานพิเศษพิเศษอย่างนี้นานๆจะมีสักครั้งเห็นไหมว่าเขามองยายหนูของป๋าเป็นตาเดียวแล้วงานนี้ลูกสาวของป๋าดูเด่นที่สุดเชียว คุณอาถรรพ์เอ่ยชมบุตรีทำให้อีกฝ่ายหน้าแดง ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะป๋า คุณอาถรรพ์เป็นผู้ที่กว้างขวางในวงสังคมเพราะเขาเป็นนักธุรกิจชื่อดังแต่เบื้องหลังเขาทำอะไรก็ไม่มีใครรู้เพียงแค่เขาเดินเข้ามาในงานทุกคนก็เดินเข้ามาทักทายเขาเป็นการใหญ่ พลอยชมพูแยกตัวเดินมาชมโน่นชมนี่เพราะไม่ชอบที่จะฟังบิดาคุยธุระเรื่องงานกับใคร หญิงสาวเดินเรื่อยมาจนกระทั่งถึงมุมที่เงียบสงบหล่อนจึงยืนอยู่ที่นั่นมองลงไปเบื้องล่าง ที่หล่อนอยู่นี่เป็นชั้นที่ 23 หล่อนจึงสามารถมองเห็นเบื้องล่างได้อย่างถนัด หล่อนสามารถมองเห็นแสงไฟหลากสีสัน ทั้งจากรถที่วิ่งกันขวักไขว่อยู่บนถนนและจากตึกรามบ้านช่อง มันทำให้เพลินตาไปอีกอย่าง สวัสดีครับแต่เสียงทักห้าวทุ้มที่ดังขัดจังหวะขึ้นจากเบื้องหลังทำให้หญิงสาวกระพริบตาตื่นจากภวังค์พลางผินหน้ามามองอย่างไม่พอใจนัก ผู้ชายตรงหน้ารูปร่างสูงตรงไหล่พายหน้าตาคมคายสะดุดตาผู้นี้อายุของเขาคงจะประมาณ30ได้ กำลังมองหล่อนพลางยิ้มน้อยๆเขาก็คงเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เข้ามาทักทายหล่อนด้วยความสนใจ เพราะเห็นว่าหล่อนเป็นลูกมหาเศรษฐี แต่ดูจากการแต่งตัวของเขาก็ภูมิฐานดี ขอโทษค่ะ เราเคยรู้จักกันมาก่อนไหมคะ พลอยชมพูมองเขาอย่างระมัดระวัง คุณอาจจะไม่รู้จักผม แต่ผมรู้จักคุณ ผู้หมวดองศาอมยิ้มตอบ แต่หล่อนไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นตำรวจ เพราะเขาอยู่นอกเครื่องแบบ อีกอย่างหน้าตาของเขาน่าจะให้ในทางเป็นนักธุรกิจมากกว่า หญิงสาวทำหน้าสงสัย ก็คุณเป็นลูกสาวคนดังนี่ครับ ใครๆก็ต้องรู้จัก ผมชื่อองศา ชายหนุ่มแนะนำตัวเอง ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก หล่อนตอบไปตามมารยาท แต่สายตากลับมองเขาอย่างไม่ไว้ใจนัก ทำไมถึงมายืนอยู่คนเดียวเสียล่ะครับ ฉันกำลังจะกลับเข้าไปอยู่พอดีค่ะ ร่างบางทำท่าขยับตัว แต่ชายหนุ่มก็ขวางไว้เสียก่อน ทำให้พลอยชมพูเงยหน้าขึ้นมองอย่างไม่พอใจ เพราะหล่อนกลัวเขาเป็นทุนอยู่แล้ว อย่าพึ่งสิครับ ทำไมคะ เสียงถามไม่พอใจ ผมอยากคุยกับคุณ แต่ฉันไม่มีอะไรจะคุยนี่คะ คุณกลัวผมหรือ ฝ่ายชายเลิกคิ้วถามยิ้มยิ้ม ฉันกลัวทุกคนนั่นแหละค่ะ ที่เป็นคนแปลกหน้า เรามาทำความคุ้นเคยกันก่อน ผมว่าน่าจะเป็นการดีนะครับ องศายิ้มกรุ้มกริ่ม อย่าเลยค่ะ ฉันไม่มีอะไรน่าสนใจ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมาก เขาเอ่ยออกมาตรงๆ ทำให้คนฟังหน้าแดงอย่างช่วยไม่ได้ ทุกคนก็พูดอย่างนี้ ผมพูดความจริงนะครับ ฉันขอตัวเข้าไปข้างในก่อนค่ะ คุณพ่อคงตามหาฉันให้วุ่นแล้ว พลอยชมพูหาทางเลี่ยงจากเขา ก่อนจะก้าวผ่าจากเขาไป องศามองตามพร้อมกับความคิดอะไรบางอย่างที่แวบขึ้นมาในสมอง การที่จะเข้าให้ถึงตัวเสือจะต้องทำให้ลูกเสือเชื่อใจเขาก่อน ก่อนที่เขาจะตีสนิทกับหล่อน เขาคิดว่าหญิงๆอย่างนี้คงเล่นไม่ยาก พลอยชมพูเดินกลับเข้ามา เห็นบิดายังคุยธุระกับแขกคนสำคัญยังไม่เสร็จ หล่อนจึงเดินเลี่ยงออกไปหาเครื่องดื่มอีกมุมหนึ่ง แต่แล้วความอลหม่านก็เกิดขึ้น เสียงปืนดังขึ้นภายในห้องนั้น ผู้คนต่างก็วิ่งหนีเอาตัวรอด แต่ทว่าพลอยชมพูยังคงยืนงงทำอะไรไม่ถูก ป๋า หล่อนร้องเรียกหาบิดา แต่ทว่าบัดนี้มองไม่ออกว่าใครเป็นใคร ภายในห้องนั้นวุ่นวายไปหมด เสียงปืนยังคงดังติดๆกัน เฉียดหัวของพลอยชมพูไปมา หล่อนกรีดร้องแข่งกับเสียงคนอื่น เอามือปิดหูหลับตาแน่น หล่อนเข้าใจว่านี่จะต้องเป็นการปล้นแน่ โจรมันมาแบบจู่โจมทีเดียว โดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อน หญิงสาวนึกถึงคุณพระคุณเจ้า ใจคอเต้นโครมคราม เพราะหล่อนไม่เคยเผชิญกับเหตุการณ์อย่างนี้ ขณะที่หล่อนกำลังนึกถึงชะตากรรมของตนเองไม่ออก จู่ๆก็มีอ้อมแขนแข็งแรง มาฉุดร่างของหล่อนให้หมอบลงไป พลอยชมพูยังคงกรีดร้องด้วยความตกใจ มือทั้งสองข้างยังคงปิดหูแน่น หลับตาปีจนไม่รู้ว่าคนที่ฉุดหล่อนให้หมอบลงเป็นใครกันแน่ จนกระทั่งภายในนั้นสงบลง ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว เสียงห้าวทุ้มพูดปลอบอยู่ข้างหูหล่อน พลอยชมพูจึงได้ค่อยๆลืมตาขึ้นมอง หญิงสาวรีบถอยออกห่าง เมื่อเห็นเจ้าของอ้อมแขนแข็งแรงที่กอดหล่อนอยู่อย่างถนัด คุณนั่นเอง น้ำเสียงของหล่อนอ่อนลงกว่าตอนแรก ใช่ ผมเอง องศายิ้มมองหล่อนด้วยแววตาอ่อนโยน ถึงแม้ดูจากภายนอกหล่อนออกจะห้าวๆ แต่ลึกลงไปหล่อนก็ยังคงมีความเป็นผู้หญิงอยู่มาก ทั้งสีหน้าและแววตาของหล่อนเต็มไปด้วยความหวาดผวา เนื้อตัวของหล่อนสั่นระริก ทำให้หล่อนดูน่าเวทนายิ่งนัก มันเกิดอะไรขึ้นคะ พลอยชมพูเริ่มมองไปรอบๆตัว บริเวณนั้นระเกะระกะ เต็มไปด้วยเก้าอี้โต๊ะที่ล้มระเนระนาด ผู้คนที่เหลือส่วนน้อย ต่างก็ยืนตัวสั่นงันงก กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง หล่อนเชื่อว่าจะต้องมีทั้งคนเจ็บและคนตายอย่างแน่นอน เกิดการปล้นขึ้น หญิงสาวอุทานพลางเอามือทาบอก มีใครเป็นอะไรไหมคะ มีคนตายหลายคน แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกหลายคนเหมือนกัน คุณพ่อของฉันล่ะคะ พลอยชมพูนึกทวงบิดาขึ้นมาทันที เจ้าหน้าที่มูลนิธิทยอยขึ้นมาหามผู้ที่บาดเจ็บ และคนตายเดินลงไป เสียงร้องไห้ดังระงมไปทั่วบริเวณ พลอยชมพูคิดไม่ถึงว่าจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่ร้ายแรงและน่ากลัวอย่างนี้ คงจะปลอดภัย เพราะเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคนเจ็บและคนตาย คุณเป็นใครกันแน่คะ ทำไมถึงมาช่วยฉัน ผมเป็นตำรวจ คำตอบของเขาทำให้พลอยชมพูมองหน้าเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่งอย่างคาดไม่ถึง ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉัน ไม่เป็นไรครับ ผมจะส่งคุณกลับบ้าน ไม่ต้องค่ะ ฉันกลับเองได้ พลอยชมพูขยับตัวขึ้น แต่แล้วร่างของหล่อนก็เซลุนๆ จนองศาต้องยึดต้นแขนของหล่อนเอาไว้ จิตใจของคุณยังไม่ปกติ คุณจะกลับได้ยังไง ผมจะให้ลูกน้องของผมขับรถไปส่ง เขาบอกอย่างเป็นห่วง แต่หญิงสาวทำท่าจะมีข้อแม้ อย่าดื้อสิครับ ผมไม่รู้ว่าข้างล่างจะมีอันตรายอะไรอยู่อีกหรือเปล่า เขาทำเสียงดุหล่อนไม่จริงจังนัก ก็ได้ค่ะ หญิงสาวยอมตามใจเขา เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของหล่อนเองด้วย ผมจะเดินลงไปส่ง ขอบคุณค่ะ พลอยชมพูเดินกลับลงมายังลานจอดรถ เห็นบิดาของหล่อนยืนหน้าตาตื่นอยู่ พอเห็นหล่อนเดินลงมา สีหน้าของเขาจึงดีขึ้นมา ป๊าคะ พลอยชมพูโผล่เข้ามากอดร่างของบิดาไว้แน่นอย่างตกใจ น้ำตาไหลพรั่งพรูออกมาโดยไม่มีสาเหตุ ยายหนูของป๊า คุณอาทานอบร่างของลูกเลี้ยงไว้แน่นเช่นกัน ป๊ากำลังให้คนตามหาตัวหนูอยู่เหมือนกัน แต่ทุกอย่างมันฉุกละหุกไปหมด โชคดีที่หนูรอดมาได้ คุณองศามาช่วยพลอยไว้ค่ะ พลอยชมพูเงยหน้าขึ้นมองบิดา คุณอาจหารจึงเงยหน้าขึ้นมอง ผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหลังของบุตรี สวัสดีครับคุณอาจหาร องศาโครงศีรษะให้ ฝ่ายที่สูงวัยกว่าเป็นการทักทายท่าทางบอกว่ารู้จักดี คุณน่ะเองผู้หมวด เสียงทักไม่ค่อยจะเต็มใจนัก ครับผมเอง ขอบคุณมากนะครับ ที่อุตส่าห์ช่วยลูกสาวของผม ไม่เป็นไรครับ องศายิ้มอย่างมีเลศนายแอบแฝงอยู่ ผมเจอตัวลูกสาวของผมแล้ว เห็นทีจะต้องขอตัวกลับแล้วครับ ว่างๆ ขอเชิญผู้หมวดที่บ้านนะครับ ผมจะเลี้ยงเป็นการตอบแทนสักมื้อ ด้วยความยินดีครับ องศาตอบอย่างเต็มใจ ฉันลานะคะ หญิงสาวหันมายิ้มให้กับเขา ทั้งที่คราบน้ำตายังไม่แห้ง โชคดีนะครับ หวังว่าผมคงจะได้พบคุณอีก เช่นกันค่ะ พลอยชมพูนั่งเงียบมาตลอดทางเพราะความช็อก มือของหล่อนกุมมือของบิดาไว้ด้วยความกลัว ผู้หมวดนั่นเขาช่วยลูกได้ยังไง จู่ๆบิดาของหล่อนก็ถามขึ้น พลอยก็ไม่ทราบหรอกค่ะ ตอนนั้นมันชุลมุนไปหมด พลอยรู้แต่ว่าพอทุกอย่างสงบ เขาก็กอดพลอยอยู่ พลอยชมพูนึกไปถึงตอนนั้น ก็รู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เขาเป็นคนแรกที่ได้กอดหล่อนรองจากบิดา และในสถานการณ์คับขันอย่างนั้น มันทำให้หล่อนรู้สึกประทับใจอย่างบอกไม่ถูก ตอนแรกที่เขาเข้าไปทักหล่อน พลอยชมพูรู้สึกเกลียดเขาเสียด้วยซ้ำ แต่มาถึงตอนนี้เท่ากับว่าหล่อนเป็นหนี้บุญคุณเขา เขาคงสนใจลูกสาวของป๋ามั้ง คุณอาจหารพูดทีเล่นทีจริงทำให้พลอยชมพูรู้สึกเขินๆ คงไม่ใช่หรอกค่ะป๋า เขาทำหน้าที่มากกว่า ก็เขาเป็นตำรวจนี่คะ ถ้าเขาไม่สนใจ เขาก็คงไม่ช่วยหนูหรอก เขาจะมาสนใจพลอยทำไมกันล่ะคะ ก็เพราะลูกสาวของป๋าสวยนะสิ แต่ป๋าอยากจะบอกอะไรหนูอย่างนะ อะไรคะ พลอยชมพูหันมามองบิดาด้วยดวงตาเป็นประกายคำถาม และมีแววสงสัยอยู่ในที ตำรวจเมืองไทยน่ะ ไว้ใจไม่ค่อยได้หรอก เขาจะมองที่ผลประโยชน์มากกว่าความรักน่ะ พลอยทราบค่ะป๋า ทางที่ดีลูกควรจะอยู่ให้ห่างคนพวกนี้ให้มากๆ ค่ะ พลอยเชื่อป๋าค่ะ พลอยไม่คิดจะสนใจเขาหรอกค่ะป๋า พลอยชมพูซบศีรษะกับไหล่ของบิดา ลูกสาวของป๋าน่ารักเสมอ